อิสยาห์บทที่ สี่สิบเจ็ด พูดถึงชนชาติที่จะต้องถูกตัดสินก็คือบาบิโลนกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อิสยาห์อยู่ตรงนี้ศัตรูหลักของอิสราเอลของยูดาห์ก็คืออัสซีเรียบาบิโลนยังเป็นเพื่อนกับยูดาห์อยู่เลยยังส่งคนมาเยี่ยมตอนพระราชาหายป่วยอยู่เลยยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยแต่อิสยาห์พยากรณ์ว่า บาบิโลนที่ทำลายอิสราเอล จะต้องถูกลงโทษคือ ข้ามช็อตมาตรงนี้ละพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกับบอกว่านายขอจะต้องถูกลงโทษที่ขโมยเงินฉันคือนายขอยังไม่มายังมาไม่ไม่เคยเจอนายขอเลยนายขอโดนแล้วพอดีพระเจ้ารู้ก่อนว่าเดี๋ยวปีหน้านายขอจะมาขโมยเงิน <laughs> ก็เลยจะโดนลงโทษนายขอก็งงมากอะไรว่ายังไม่ทันเริ่มทำอะไร ประมาณนี้แต่ว่ามันพูดถึงอนาคตไงเป็นเรื่องของอนาคต โอ้ธิดาพรหมจารีแห่งบาบิโลนจงลงไปและนั่งในผงคลีโอ้ธิดาเคเดียจงนั่งลงที่พื้นโดยไม่มีบัลลังก์เพราะว่าคนจะไม่เรียกเจ้าว่าแม่เนื้ออ่อนแม่เนื้อละเอียดอีกต่อไปในฐานะสตรีผู้เย่อหยิ่งที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองคือในภาษาฮิบรูเนี่ยวัตถุต่างๆจะมีเพศอย่างเช่นโต๊ะเป็นผู้ชายเก้าอี้เป็นผู้หญิงเมืองจะเป็นผู้หญิงดังนั้นเวลาเขาพูดถึงเมืองเขาจะเรียกว่าเธอนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเรียกทำไมไม่เรียกว่าเขา <laughs> พอดีภาษาฮิบรูมันเป็นลงลงท้ายเป็นภาษาเป็นระบุเพศของทุกสิ่งเอาไว้โอเคในฐานะสตรีผู้เย่อหยิ่งบาบิโลนสตรีผู้เย่อหยิ่งเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองความเย่อหยิ่งของเธอจะถูกดึงต่ำลงนำไปสู่การล่มสลายบาบิโลนจงนั่งลงที่ผงคลีจงร้องห่มร้องไห้ บาบิโลน ห่างไกลจากประสบการณ์นี้กำแพงของบาบิโลนไม่มีใครสามารถทะลวงได้ มันเข้มแข็งแต่พระเจ้าบอกว่า ลงมานั่งที่พื้น มานั่งที่พื้นปกติเธอชอบนั่งบนบัลลังก์ทำไมวันนี้ต้องมานั่งที่พื้น มานั่งคลุกฝุ่นซึ่งเป็นการกระทำอย่างโศกเศร้าอย่างยิ่งบาบิโลนคิดว่าตัวเองเป็นราชินีแต่ความจริงแล้วในที่สุดเธอจะกลายเป็นขอทานธรรมดาธรรมดาคนอื่นมองว่าเธอเหนือกว่าผู้ใดแต่ความจริงเธอจะไม่เป็นเช่นนั้นคำว่าเคลเดียชาวเคเดียเป็นชาวเมโสโปเตเมียคือบริเวณของบาบิโลนนั้นนะครับ ชาวเคเดียเนี่ยเป็นกลุ่มผู้นำรวมกับอีกหลายๆคนมาขับไล่การปกครองของอัสซีเรียในบริเวณนั้น แล้วก็ทำให้เกิดเป็นบาบิโลนใหม่ขึ้นมาเป็นบาบิโลนขึ้นมา ดังนั้นบางครั้งเขาจะเรียกบาบิโลนว่าเคลเดีย ก็คือเป็นชนชาติกลุ่มกลุ่มสำคัญในบาบิโลนแต่บาบิโลนประกอบด้วย ชนหลายๆกลุ่มรวมตัวกันเป็นอาณาจักรบาบิโลนเคลเดียในข้อที่สองบอกว่าบาบิโลนจะต้องทำงานรับใช้เป็นภาพบดอาหารหินหมุนหินโม่เพื่อบดอาหารเธอจะต้อง ถอดผ้าคลุมออก ในฐานะสตรีสูงศักดิ์เมื่อก่อนบาบิโลนจะสูงส่งยิ่งใหญ่ใครก็โหบาบิโลนเท่สุดๆสง่างามหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ยุคโบราณเธอจะต้องถอดไอ้สิ่งสง่าราศีนั้นออกแล้วมาใส่ผ้าคลุมธรรมดาเธอจะต้องพบกับความอับอายและขายหน้าเธอจะต้องจากพระราชินีจะกลายเป็นคนใช้เธอนี้ในที่นี้หมายถึงบาบิโลนนะครับเป็นภาพเปรียบเทียบที่เขาเห็นควรจะถอดกระโปรงยาวออกแล้วก็เปิดขาของเธอด้วย ก็คือว่าปกติพระราชินีชุดยาวๆใช่ไหมแต่ถ้าพระราชินีต้องไปเกี่ยวข้าว เฮ้ยเฮ้ยถอดกระโปรงออกเถอะเปลี่ยนเป็นกระโปรงสั้นๆนะเป็นกางเกงสั้นๆไปไปเกี่ยวข้าวเพราะว่าต้องไปทำงานในไร่นาต้องไปทำงานในคูน้ำเธอจะไม่เป็นเพียงแค่ขอทานเท่านั้นแต่ว่าเธอจะเป็นคนรับใช้ด้วยความเปลือยเปล่าของเธอจะถูกเปิดออกและคนจะเห็นความน่าอับอายในยุคโบราณถือว่าการเปลือยเป็นสิ่งที่น่าละอายมากและเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนนั้นเนี่ยอ่อนแอดังนั้นคนที่เปลือยมักจะถูกเอาเปรียบ อย่างเช่นคนที่ไม่ได้ใส่รองเท้าคนที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยแปลว่าพวกนี้มันไม่มีการปกป้องมันน่าอายแล้วก็คนในสังคมเอาเปรียบได้ก็จะเอาเปรียบดังนั้นการถูกเปิดโปงอย่างน่าละอายจะเกิดขึ้นในบาบิโลนบาบิโลนคิดว่าตัวเองพิเศษแล้วก็เหนือคนอื่น เหนือกว่าทุกๆชาติแต่ในที่สุดเธอจะถูกทำให้รู้ว่าบาบิโลนก็ไม่ต่างกับฟิลิสเตียไม่ต่างกับโมอับอัมโมนมันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไปเลยดังนั้นการถูกเปิดความธรรมดาของเธอเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าละอายพระเจ้าสัญญาว่าจะแก้แค้นบาบิโลนเพราะว่าคนที่ยกตัวขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลงและพระองค์จะไม่ไว้ชีวิตใครก็ตามที่สมควรได้รับอัปยศอดสูนี้ดังนั้นจึงมีคำปฏิญาณของพระเจ้าว่าพระองค์จะลงโทษบาบิโลนผู้เย่อหยิ่งผู้ยโสในข้อที่ห้าถึงสิบเอ็ดพูดถึงบาปของบาบิโลนว่าบาบิโลนจะไม่เป็นราชินีแห่งราชอาณาจักรอีกต่อไปเดิมบาบิโลนจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมมากมายแต่สุดท้ายบาบิโลนจะนั่งอยู่ในความเงียบและในความมืด เพราะว่าบาบิโลนไม่ปราณีไม่ปราณีต่ออิสราเอลซึ่งพระเจ้ามอบอิสราเอลไว้ในมือของบาบิโลนแต่พอบาบิโลนบุกเข้าอิสราเอลได้ทำอย่างอัปยศอดสูเอาตะขอเกี่ยวจมูกลากไปนะทำปล้นสะดมข่มขืนผู้หญิงทำอะไรต่างๆสิ่งชั่วร้ายกับอิสราเอลอย่างมากทำอย่างไม่ปราณีเราเราได้มอบมรดกที่เป็นมลทินของเราก็คืออิสราเอลที่สกปรกที่ที่เอาลูกไปเผาเนี่ยนะมอบไว้ในมือของเจ้าแต่เจ้าไม่ได้แสดงความกรุณาต่อเขาคือทำอย่างโหดร้ายเจ้าวางแอกอย่างหนักไว้บนบ่าของคนแก่หมายถึงว่าไม่เมตตาใครเลยแม้กระทั่งกับคนชราซึ่งสมควรได้รับการเมตตาเพราะอายุมากแล้วแต่เขาก็ไม่เมตตาดังนั้นไม่ต้องพูดถึงคนหนุ่มคนสาวเลยนะหรือเด็กๆจะถูกทำทารุณกรรมอย่างมากแม้นบาบิโลนไม่ได้รังแกคนอิสราเอล มากเท่ากับอัสซีเรียอัสซีเรียเหี้ยมโหดกว่าแต่ว่า มีอีกบาปหนึ่งซึ่งทำให้บาบิโลนนำไปสู่การถูกลงโทษก็คือความเย่อหยิ่งของเขาในข้อที่เจ็ดบอกว่าเจ้าพูดว่าข้าจะเป็นนางพญาต่อไปเครื่องหมายของความเย่อหยิ่งของบาบิโลนคือว่าคิดว่าเขาจะปกครองโลกตลอดไปตลอดกาลวิธีตรวจสอบความเย่อหยิ่งของเราก็ตรวจสอบด้วยไม้บรรทัดนี้ได้เหมือนกันตอนนี้เราอาจจะเป็นผู้นำคริสตจักรบางคนเป็นศิษยาภิบาลบางคนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำกลุ่มเซลล์ หากเราคิดว่าเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนี่เป็นอาณาจักรของเรานี่เป็นการดูแลของเราตลอดไปเราก็คล้ายๆกับราชินีบาบิโลนนั่นเลยเราควรจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าเรามีบทบาทอะไรก็ตามในสังคมเป็นผู้นำนมัสการเป็นหัวหน้าเซลล์เป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เหมือนพระเจ้ามอบให้กับบาบิโลนและพระองค์จะเอาไปเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้ที่เรามีวันนี้ได้เพราะพระเจ้าและพระองค์จะเอาไปเมื่อไหร่ก็ได้อันเนี้ยผ่านแต่ว่าคิดว่าโอ้ฉันรวยขนาดนี้ฉันเก่งขนาดนี้ฉันเป็นผู้นำขนาดนี้และมันคงจะอยู่กับฉันอย่างนี้ตลอดไปเหมือนกับบาบิโลนที่บอกว่าตัวเองเป็นราชินีแห่งประเทศทั้งหลายเลยบาบิโลนได้เอาชนะอัสซีเรีย ซึ่งปกครองอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลเป็นเวลานานสามร้อยปีคือเป็นอาณาจักรมั่นคงมากแข็งแรงมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึงสามร้อยปีแต่ถึงกระนั้นบาบิโลนก็โค่นลงได้ แล้วบาบิโลนก็เลยคิดว่าฉันเก่งมากฉันโค่นอัสซีเรียได้และคงไม่มีใครโค่นฉันได้โดยเธอไม่คิดว่าไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการที่พระเจ้าให้กับบาบิโลนต่างหากไม่ใช่เพราะอำนาจของบาบิโลนแต่เพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้บาบิโลนเพื่อลงโทษอัสซีเรียบาบิโลนคิดว่าโอ้ฉันมั่นคงฉันปลอดภัยแล้วดังนั้น ฉันจะหลีกเลี่ยงจากหายนะต่างๆที่จะมาถึงฉันได้อย่างแน่นอนเธอจึงยกตัวเองขึ้นอย่างสูงด้วยความเย่อหยิ่ง แต่พระคัมภีร์บอกว่าเธอจะสูญเสียอาณาจักรของเธอไปในวันเดียวทั้งหมดเนี่ยจะถูกพรากไปในวันเดียวในข้อที่เก้าจะสูญเสียไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าบาบิโลนมีพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาวิทยาคมต่างๆเพื่อปกป้องแต่พระเจ้าก็จะจัดการบาบิโลนซึ่งคำพยากรณ์นี้เป็นไปไม่ได้ บาบิโลนอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่สามารถโค่นอัสซีเรียมหาอำนาจสามร้อยปีได้จะล่มสลายในวันเดียว เป็นไปไม่ได้นะต่อให้โค่นขนาด รัสเซียกับยูเครนใช่ไหมจะโค่นยูเครนตั้งหลายเป็นนานเป็นปียังไม่ได้เลยใช่ไหมแค่จะแล้วจะโค่นมหาอำนาจยิ่งใหญ่อย่างบาบิโลนจะถูกโค่นในวันเดียวเป็นไปได้ไง แต่ประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วภายในคืนเดียวไม่ถึงวันเลย <laughs> ภายในคืนเดียวคืออย่างนี้ตอนเย็นวันนั้นน่ะคนในอาณาจักรบาบิโลนเรียกว่าเออเออเธอเธออยู่ไหนอาณาจักรบาบิโลนโอ้เราก็อยู่อาณาจักรบาบิโลนเหมือนกันโอเค bye bye พรุ่งนี้เจอกันนะ พอตื่นขึ้นมาอ้าวเธออยู่อาณาจักรไหนอ๋อฉันอยู่อาณาจักรเปอร์เซียแล้ว <laughs> เอาเหรอไม่เร็วกันนะ เพราะว่าถูกโค่นแล้วพระราชาถูกทำลายแล้วก็เปลี่ยนอาณาจักรเลยประกาศว่าจากนี้ไปไม่มีอาณาจักรบาบิโลนต่อไปทั้งหมดที่บาบิโลนครอบครองเปลี่ยนเป็นมีเดียเปอร์เซียทั้งหมด <laughs> อ๋อเหรอเมื่อวานยังเป็นบาบิโลนอยู่เลย <laughs> อย่างเงี้ยในคืนเดียวแล้วก็มันก็เกิดขึ้นจริงๆตามที่พระเจ้าบอกนั้นบาบิโลนได้ชื่อว่ามีชื่อเสียงมากในยุคโบราณเกี่ยวกับการพัฒนาเวทมนต์คาถาซึ่งเวทมนต์เหล่านี้เขาเชื่อว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีโชคลาภและสามารถป้องกันเขาจากเหตุร้าย พระเจ้าก็เลยบอกต่อให้มีเวทมนต์เหล่านั้นก็จะไม่มีโชคลาภแต่จะไปหายนะแทนไม่สามารถป้องกันจากเหตุร้ายได้เพราะว่าเราจะนำเหตุร้ายมาแล้วก็มันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆซึ่งทำให้เห็นว่าเวทมนต์ของบาบิโลนช่วยบาบิโลนไม่ได้บาบิโลนรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในการข่มเหงคนอื่นเพราะว่าเธอคิดว่าเธอเนี่ยมีเวทมนต์ยิ่งใหญ่ล้ำเลิศ ดังนั้นเธอจึงปลอดภัยและเหนือกว่าทุกคนแต่พระเจ้าบอกว่าแต่สิ่งเลวร้ายจะมาถึงเจ้าไม่ว่าบาบิโลนคิดอย่างไรอันนั้นไม่สำคัญแต่พระเจ้าจะทำอย่างไรหรือคิดอย่างไรอันนี้ต่างหากที่สำคัญพระเจ้าคิดจะพิพากษาเขาดังนั้นต่อให้เขาคิดว่าฉันเนี่ยไม่มีใครโค่นได้เพราะว่านักเวทมนต์ของฉันมีเยอะก็โดนโค่นอยู่ดีในดาเนียลบทที่ห้าในงานเลี้ยงของเบลชัสซาบาบิโลนล่มสลายภายในคืนเดียว ไซรัสแห่งเปอร์เซียร่วมกับดาริอัสแห่งมีเดียมาร่วมกันแล้วก็โค่นบาบิโลนลงแล้วก็อาณาจักรนั้นก็ล่มสลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ข้อที่สิบสองจนถึงข้อที่สิบห้าพูดถึงหายนะของบาบิโลนพระเจ้าจะเยาะเย้ยและท้าทายชาวบาบิโลนให้ เขาวางใจในเวทมนต์วางใจวิทยาคมของเขาต่อไปเนี่ยเจ้าผู้ตั้งมั่นอยู่ในเวทมนต์ของเจ้าเจ้าผู้มีวิทยาคมมากมายเอาเลยเอาให้เต็มที่เอาเต็มที่เจ้าคิดว่าพวกมันจะช่วยเจ้าได้ช่วยให้พ้นจากสิ่งที่พระเจ้าประกาศเอาไว้แล้วได้แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ คือเมื่อคำพยากรณ์นี้เกิดขึ้น ชาวบาบิโลนรับรู้ข้อความนี้อิสยาห์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพยากรณ์บอกว่า อนาคตบาบิโลนจะถล่มอิสราเอลราบคาบเละเป็นโจ๊ก หนึ่งร้อยสี่สิบปีต่อมา เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ใช่ไหมแล้วอิสยาห์ก็บอกต่อไปว่า อนาคตบาบิโลนจะต้องถูกทำลายเวทมนต์จะช่วยไม่ได้ใช่ไหมพอมาถึงตรงนี้แทนที่ชาวบาบิโลนที่รู้โอ้โหอิสยาห์นี่เจ๋งว่ะบอกเลยเต็มเป๊ะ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 หมดเลยแล้วเขาบอกอะไรเกี่ยวกับอาณาจักรของเรานะอ๋อเขาบอกว่าวันเดียวก็เปลี่ยนอาณาจักรนะเอ้ย ถ้าแทนที่เขาจะกลับใจใหม่พึ่งพาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าแต่พวกเขาไม่ทำเช่นนั้นเมื่อชาวนีนาเวได้ยินข่าวจากโยนาว่าพระเจ้าจะพิพากษานีนาเวคนอัสซีเรียเมืองหลวงนีนาเวกลับใจ กลับใจก็เลยรอด รอดรอดพ้นการถูกทำลายแล้วก็หนึ่งร้อยปีต่อมากลับไปทำชั่วใหม่พอรุ่นรุ่นพ่อรุ่นปู่ตายหมดรุ่นลูกกลับไปทำชั่วผ่าท้องหญิงมีครรภ์อะไรต่างเหมือนเดิมอีกใช่ไหมทำสิ่งชั่วร้ายอีกพระเจ้าส่งนาฮูมไปร้อยปีต่อมาส่งนาฮูมไปบอกจงกลับใจเสียใหม่คราวนี้ไม่กลับใจก็เลยถูกบาบิโลนถล่มทำลายแต่มันก็เป็นจริงตามที่พระเจ้าบอกมาเลยแต่วันนี้พอมาเกิดขึ้นกับบาบิโลนบอก แกโดนแน่บาบิโลนในคืนเดียวแกจะล่มสลายแทนที่บาบิโลนจะทำเหมือนนีนาเวที่กลับใจเปล่าเขาไป พึ่งพาเวทมนต์พึ่งพารูปเคารพพระเจ้าบอกเจ้าผู้ตั้งมั่นอยู่ในเวทมนต์ของเจ้าวิทยาคมของเจ้ามากมายเอาเลยเอาเลยลองดูเจ้าปรึกษาอะไรต่างมากมายดูซิว่าเขาจะทำอะไรช่วยอะไรเจ้าได้บ้างแล้วพระเจ้าก็สรุปว่านี่แน่ฤทธิ์อำนาจของคนที่มีเวทมนต์ทั้งหลายเนี่ยพวกเขาก็เหมือนตอข้าว ไฟจะเผาผลาญพวกเขาทั้งหลาย และพวกเขาไม่ทั้งหลายไม่สามารถช่วยกู้ตนเองได้เวทมนต์ของเขาวิทยาคมของเขา เปรียบดังตอข้าว แต่การพิพากษาของพระเจ้าเปรียบเหมือนไฟพระเจ้าเลยเปรียบเทียบว่าคิดแล้วว่าตอข้าวจะขวางไฟได้กลายเป็นเชื้อไฟซะนั่นนะดังนั้นวิทยาคมของเขาเวทมนต์ของเขาไม่สามารถต่อต้านพระเจ้าได้ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่โง่เขลาที่คนเหล่านั้น มองหาความช่วยเหลือจากเวทมนต์เพื่อช่วยให้บาบิโลนรอดพ้นคำพิพากษาที่พระเจ้าตรัสไว้ปีห้าร้อยสามสิบเก้าก่อนคริสต์ศักราชไซรัสได้บุกบาบิโลนและทำให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นเป็นจริงแต่ว่าคำทำนายนี้คล้ายๆกับในวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดนะครับที่พูดถึงบาบิโลนใหม่ในอนาคตว่าถูกทำลายลงในคืนเดียวเหมือนกันในวันเดียวในชั่วโมงเดียวในวิวรณ์บอกในชั่วโมงเดียวดังนั้น christian ครับ christian ที่เปลี่ยนจากการเฝ้าเดี่ยวทุกวันไปเป็นดูดวงทุกวันควรมาอ่านบทนี้ เพราะว่าเวทมนต์ต่างๆมันช่วยไม่ได้เป็นเหมือนตอยิ่งสะสมตอไฟยิ่งแรง นั้นควรมาหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าในบทนี้อิสยาห์บอกว่าบาบิโลนอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่จะถูกทำลายลงในคืนเดียวความเย่อหยิ่งยโสนำหน้าการล้มลง